อันนี้อะไรครับขนมอะไรครับ วุ้นกะทินะ บอกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกตลาดพลูนะครับ นี่ครับวันนี้เราจะพามาแนะนำ ร้านขนมหวานนะครับร้าน ที่อยู่ ตลาดพลูนะครับ ก็ขายดีแล้วครับ แล้วก็ราคาถูกมากนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับว่ามีขนมอะไรบ้างนะครับ ใครมาถึงก็จะมา จับบัตรคิวนะครับก่อนนะครับ เรื่องจริงครับลูกค้าครับ เต็มร้านหมดเลยนะ ทางร้านขายทุกวันนะครับที่ร้านนี้นะครับ ขายตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะครับจนกว่าของจะหมดนะครับ ราคาขนมก็ เริ่มต้นที่แปดบาทนะครับ ขนมหวานชิ้นละแปดบาท ขนมตลาดพลูนี่ ขายประจำที่นี่ที่เดียวนะครับไม่ไม่มีสาขาอื่นนะ นี่ครับขนม เยอะมากครับ
ชั้นเขียวหกชิ้น ใส่กระทงครับ
ขนมชั้นเขียวนะครับแดงกาแฟนะครับตะโก้เผือกสาคู นี่ก็วุ้นข้าวโพดมัน หม้อแกงถั่วเผือกนะครับสังขยาเผือกฟักทองใบเตย ขนมน่ากินทุกอย่างเลยครับแปดบาทเองนะ วุ้นกะทิ สังขยามะพร้าวไข่ ข้าวเหนียวตัด นี่เป็นข้าวเหนียวสังขยา แพ็คละยี่สิบบาท ทองหยิบ ทองหยิบแปดบาท ทองหยอดหนึ่งบาทอันนี้ขนุนหนึ่งบาทนะครับ สวัสดีครับ ขนมหวานตลาดพลูนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่คิวสามสิบนะครับ ทางร้านปิดมิดชิดมากครับ ส่วนมากเป็นชิ้นละแปดบาทหมดเลยนะ นี่ อันนี้อะไรครับขนมอะไรฮะ วุ้นกะทินะฮะ กล่องกล่องนี้เท่าไหร่ครับ
กล่องนี้สี่สิบแปดบาท
สี่สิบแปดบาทนะฮะ กล่องละอ่าชิ้นละแปดบาทเนาะ จะถ่ายลำบากนิดนึงนะ ก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ แค่ชิ้นละแปดบาทเอง ครับร้านนี้ ร้านนี้เป็นอย่างต่ำสี่สิบปีนะ
สาคู เป็นสาคูก็ได้แล้วก็เอาชั้นสอง
ยี่สิบเก้า อยู่ไหนไม่รู้ ผม ผมเองครับผม
สองสองชิ้นสองชิ้น จ้าจ้าจ้า
อันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกลูกค้าสั่งไว้นะครับ ออเดอร์เต็มเลยครับ นี่ครับขนมชั้นกับขนมตะโก้นะครับ
เก็บดูด้วยอ่ะ น่ากินน่ากิน สี่สิบแปดจ้ะ
อืม
เดี๋ยวต้องมาชิมเจ้านี้ดีกว่า
วันนี้สั่งอะไรไปครับวันนี้
ขนมชั้นกับตะโก้
อ๋อเหมือนกันเลยฮะ
ตะโก้เผือกอร่อย
ก็เผือกอร่อยนะฮะโอ้ร้านนี้ผมไม่เคยชิมเลยครับ นี่เป็นครั้งแรก นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นไงนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะฮะ ตะโก้เผือกนะครับอร่อยนะครับเห็น มีลูกค้ามาซื้อนะบอกนะครับ อืม มันมากครับหวานไม่มากครับ อืม คำเดียวไปเลยครับ มาคนเดียวไม่ค่อยถนัดด้วยครับ อร่อยจริงครับผมแนะนำแล้วครับ ตะโก้นี่อร่อยจริงครับ นี่ครับขนมชั้น ขนมชั้นนุ่มมากครับหวานไม่มากอร่อยมากอืม สมราคาครับแปดบาทเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ